คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
คะแนนคู่2นะครับออกมาเอกฉันท์3เสียงนะครับ49-47 โดยอุทรเขียวกุ้งโรจนวัฒน์สมศรีและพูนศักดิ์พึ่งทองครับเดินทางมาถึงมวยคู่3ครับคู่ค้ำของรายการวันนี้ครับคมชัดลึกศึกมวยไทย1 มกราคม 60 ทะเลดำ ส.ธนาเพชรพบกับดีเซลน้อยเกียรติ ชัชชานนท์
ไปฟังประวัติทางด้านนักชกมุมแดงครับทะเลดำครับ นักชกวัย 24 ปีจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสธนาเพชรครับมีคุณสุธีบุราครครับเป็นหัวหน้าคณะ 74 ครั้งชนะ 54 แพ้ 20 เสมอ 1 ครับ 3 ฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนปราบปรามโรงเรียนบางบ่อวิทยาชนะคะแนนเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับล่าสุดแพ้ขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพล
ส่วนทางด้านของน้ำเงินนะครับ นั่นก็คือทางด้านของดีเซลน้อยเกียรติชัชนันท์นะครับซึ่งทางด้านของคุณชัชนันท์ ขึ้นมาถอดมงคลด้วยตัวเองครับอายุ19ปีนักชกจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ3ฟอร์มหลังก็มีชนะ ทางด้านของ เด่นณัฐพงศ์กีฬาสปอร์ตมานะครับชนะมาเฟืองน้อยลูกมะขามหวานครับแล้วก็แพ้คมเพชรป่าลั่นกรุ๊ป
กับคู่นี้123 ปอนด์เป็นมวยเวทใหญ่ขึ้นมาครับ มุมแดงนี่ทะเลดำครับบุรีรัมย์ ทะเลดำนี่เป็นพี่ชายของทะเลทองก็เป็นพี่น้องกัน ทะเลทองนี่จะใหญ่กว่าพี่แล้วตอนนี้เวทน้ำหนักเนี่ยไปนู่นนะ140 ปอนด์เลยแต่ว่าทะเลดำยังอยู่เวทนี้ครับ123 ปอนด์
มา
วันนี้เจอกับทางด้าน ดีเซน้อยเกียรติชัชนันท์
ก็เก๋าเกมครับทะเลดำครับต่อยมานานครับ ช่วงหลังนี้ไปเดินสายแถวบุรีรัมย์ครับบ้านเกิดไปนี้ กลับเข้ากรุงอีกครั้งหนึ่งครับโดนเตะกวาดล่างล้มลงไป
ก็กระสังบุรีรัมย์ครับ บ้านเกิดของเขากรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนี้กรรมการธินกรณ พัทลุงนะครับ ให้คะแนน3ท่านก็มีวรวิทย์เชื้อสุวรรณโรจนวัฒน์สมศรีและกิจจาดวงดาวพารามครับต้องขอบคุณทางด้านของ สีโอเรนเตนครับตอบโจทย์ได้ทั้งทาภายนอกทาภายในทาภายในทาไม้ทาเหล็กนะครับโทรศัพท์ 0619123333 ครับโดยเสียต้น บริษัทฮาริลักษ์ลีเกิลแอดไวเซอร์จำกัดโดยทนายมิเชลและหนุ่มน้อย เมืองหาดใหญ่ หลังคาเมทัลซีตราสิงโตงานดีมีคุณภาพของบริษัทแม่ทองใบสตีล 028741261 อุปกรณ์มวยท็อปคิงยามองเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคำบุตรติดอยู่ข้างขวดสจตีไพฑูรย์จันแจ่มสจสมคิดมากวงและกาแฟโฟกัสชุดกีฬากีฬายากระใสเส้นตราโคทีมเกวียนโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
แต่วันนี้ค่ายสธนาเพชรทะเลดำ มีมาชกสองคนครับทะเลดำและคู่เอกด้วยโชคดีสธนาเพชร คุณพ่อควบคุมมาเองครับทางด้านทะเลดำ คุณพ่อเป็นพี่เลี้ยงด้วยฮะ ทำลูกชายชกสองคนก็ถือว่า อยู่ในระดับแนวหน้าของภาคอีสานแล้วครับโดยเฉพาะทะเลดำคนนี้ฮะ กำศึกมานานเหมือนกัน ระยะหลังๆก็เป็นด่านอรหันต์ให้กับมวยรุ่นใหม่ๆก้าวขึ้นมาทดสอบ
ก็ดีเซลน้อยแหละครับวันนี้ วัดชั้นครับ ผ่านไม่ผ่านนี่น่าสนใจมากครับวันนี้
ครับ
นี่ครับโอ้
รูปร่างได้เปรียบนะทางด้านดีเซน้อย ลอยกว่าครับ อายุน้อยกว่า ร่างกายสดห้าว แต่ว่าเจอด่านนี้ครับเรียกว่าด่านอรหันต์เลยทีเดียวทะเลดำคนนี้
อายุแค่18ครับแต่ว่ารูปร่างนี่สูงยาวมากครับ คาดว่ากลางปีนี้น่าจะทะลุไปถึง130แล้วครับเจ้าดีเซลน้อย ขยับเดินเข้าหาครับ สดกว่าใหญ่กว่า แต่ว่ามุมแดงนี่เก๋าครับอ้าวนี่แหละครับ เตะตัดล่างครับล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ เจ้าทะเลดำ
เอาละครับ ได้เห็นกันอะไรหลายอย่างแล้วนะครับ ยาวกว่าเล็กน้อยนะครับ ทางด้านของดีเซลน้อย
ก็ขึ้นมาก็ต้องชกกันอย่างนี้แหละครับนี่คือคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับไม่มีขึ้นมาเต้นฮะ พักก่อนครับยกที่หนึ่ง
กลับมาติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทางด้านของคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับจากบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์3ภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป.6 ยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลเบนด้า500ถ่ายพยาธิเส้นด้ายตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวแอนตาซินเยลบรรเทาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหาร2สรรพคุณในขวดเดียวไดฟิลินใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้อง
ครับเราย้ำครับว่าสัปดาห์หน้าคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่เป็นนัดชิงชนะเลิศมวยรอบยาเกรคูยาสตรีเพชรครั้งที่2ครับซื่อสัตย์แปะมีบุรีชิงกับเพชรเมืองแพร่อายงยิมและคู่ประกอบรายการโดยเฉพาะคู่เอกก็ประกายเพชรอีเวนแอร์กับเพชรศิลาวอจันเอี่ยมพร้อมมวยดีเสริมเติมเข้าไปครับเต็มอัตราศึกวันที่8สัปดาห์หน้าครับถนนทุกสายมุ่งตรงที่คมชัดลึกอ.ต.ก.3 นนทบุรีครับ
จะได้รู้กันแล้วครับใครจะเป็นแชมป์มวยรอบเต็กคูครั้งที่2ครับ ซื่อสัตย์กับเพชรเมืองแพร่ บนเวทีครับเมื่อสักครู่นี้ ดีเซลน้อยเกี่ยวเอาทะเลดำล้มลงไป ล้มไป 2-3 ครั้งแล้วนะฮะ2 ยกที่ผ่านมา ขยับเดินครับโดนแข้งซ้ายของทะเลดำ
โยกเข้าไปครับถีบซ้ายไปครับทะเลดำครับ พยายามใช้ความเก่าประสบการณ์นะครับยืดหยุ่นแต่ว่าดีเซลน้อยเองก็ต้องรู้แล้วครับว่าสภาพร่างกายของตัวเองดีกว่าครับพยายามบดเบียดเข้าไปครับ
ก็ต้องเป็นแผนสดบทเก๋าแล้วครับ ถ้ามาเต้นมารอมาคุยไม่ได้ครับทะเลดำเห็นหมด ต้องติดนะเพื่อให้ทะเลดำนั้นยุบช็อตหรือว่าเหนื่อยก่อน ถึงจะเป็นจุดที่จะนำโชคนำชัยให้ตัวเองได้ครับ เตะยาวๆครับขวา
ต่อยกับทะเลดำนี่จะไปมัวยืดคุยไม่ได้ครับนี่ครับ สุดยอดฝีมืออยู่แล้วครับทะเลดำ ต้องใช้ความสดความใหญ่เป็นประโยชน์ครับหวดแข้งขวาครับดีเซลน้อย
แล้วครับ ก็ดูแล้วน้องไม่กลัวพี่เหรอครับแบบนี้ ขยับแต่ว่าเจอถีบทำลายจังหวะไว้ ก็ต้องหาช่องจอให้ได้ครับดีเซลน้อยวันนี้
ก็เป็นเกมที่ ใช้ จิตวิทยาพอสมควรครับทะเลดำนี่เกมเป็นมวยเชิงสูง ถ้าไม่เหนื่อยไม่ยุบไม่ช็อตแล้ว ลำบากเลยแหละคู่ต่อสู้ครับ เพราะแกเป็นประเภทซื้อแปรเรียกอาจารย์คนหนึ่งเลยทีเดียวครับเกมชก
นี่ครับระบบป้องกันตัวนี่ เป็นเลิศแล้วครับเจ้าทะเลดำ เสียบแล้วคาไว้เลยครับ ปวดหัวแล้วครับดีเซลน้อยวันนี้
แต่ถ้าเกิดปวดหัวเป็นไข้ต้องใช้ซาร่านะครับ แต่ถ้าเกิดปวดหัวเพราะว่าไม่รู้จะเจาะยังไงนี่ ต้องให้เทรนเนอร์ช่วยสอนแหละครับ ขยับ ดีเซลน้อยขยับสับล่างไปแล้วก็หมัดขวาครับเจอแข้งซ้ายเจอขวาโต้ครับเอาละ
ต้องโต้ให้ไวครับ แล้วก็ เกมต้องไม่พลาดครับ เพราะว่าความเก่าของทะเลดำนี่พิษสงรอบตัว เข้าไม่ให้หลวมไม่ให้พลาดเลยครับ นี่ยกที่สองอยู่ครับ แผนของทางด้าน ดีเซน้อยยังไม่เปิดครับ
ก็น่าจะยกต่อไปแล้วครับน่าจะเปิด 100% เต็มครับ ยกนี้ขยับอ้าวถีบนำไปก่อน นิ่งครับแล้วก็แข้งซ้ายครับทะเลดำ
แล้วครับซ้ายไปแล้วขวาคืนครับหมดยกกำลังเข้มข้นพักก่อน
มวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อนะครับเนี่ยครับปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าครับซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารครับน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกกแชมพูกุ๊ดแฮร์ลดผมร่วงผมบางศีรษะล้านยาสตรีแพนเค้กมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศยาเกล็กคูครับ บริษัทอำพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยา LP ตราเสือดาวปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา
ครับกรรมการภูลศักดิ์พึ่งทองฝากรายการหน่อยศึกดาวรุ่งจีรประวัติครับพุธที่ 11 มกราคมนี้ที่เวทีมวยจีรประวัตินครสวรรค์ครับมีมวยดีให้ชมครับ
เดินแล้วครับ ดีเซนน้อยครับแต่ว่าโดนล็อกคอ อ้าวแก้ยังไงครับ อ้าวล็อกคืนบ้างครับความใหญ่เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ครับเด้งตีเข่าขวาหนึ่งที
ยังดูดีนะครับมวยคู่นี้ครับยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกครับกรรมการธินากรแยกออกมาครับดีเซน้อยเดินหาต่อซ้ายเจอขวาโต้
ถือว่าชกถูกวิธีแล้วครับดีเซน้อยครับนี่ฮะต้องเบียดต้องชนต้องปะทะ ต้องชวนทะเลาะตลอดครับเพื่อให้ทะเลดำนั้น เหนื่อยให้ได้ครับ
นะทำยังไงก็ได้ครับให้ทะเลดำออกแรงเยอะๆครับ กดลงมา กดลงมาแต่ว่านี่ครับไม่ยอมให้ ดีเซนน้อยขึ้นคอได้ครับ
เดินต่อครับ กระแทกหมัดซ้ายไปก่อนนะ แม่มีต่อยลำตัวแล้วก็สับขาครับ มีหมัดมาเสริมด้วยโอ้มาหลากหลายครับมีเข่าด้วย
มาด้วยความมั่นใจเลยวันนี้ดีเซน้อย ดูครับ โอ้โหแล้วเป็นชกถูกวิธีเลยฮะแพ้ชนะไม่รู้ฮะแต่ต้องชกอย่างนี้ครับกับมวยเก่ากว่า ไปเต้นไปคุยไม่ได้ครับ
อ้าวแข้งซ้ายครับ
เตะก่อนเลยครับทะเลดำ
โต้ด้วย อุบซ้ายเหมือนกันครับเอ้านี่แหละครับแข้ง ซ้ายของทะเลดำนี่แหมเนียนตาครับ ต่อยหมัดเสียบเข่าครับอัดเข้าไป เด้งตีครับดีเซน้อยนี่ครับอาศัยความใหญ่อัดเข้าไปครับมาเป็นชุดครับตอนนี้
เอาละครับ มาเป็นชุดจริงๆครับทะเลดำนี่แม่แกจะไปแอคเยอะไม่ได้นะครับอาวุธต้องออกเยอะๆครับไอแอคนี่ไม่มีคะแนนอยู่แล้วครับลูกแอคเนี่ย อาวุธต้องออกครับโอ้โหดีเซน้อยเดินตีเลยครับ
เป็นทรงของเขาแล้วครับทะเลดำ เป็นมวยทรงตั้งรับครับไม่ใช่ทรงมวยเดิน คือชกกับทะเลดำต้องติดให้ถึงไปให้ไวนี่ฮะออกไวๆอย่างนี้นะครับ
เอาละครับแหมน้องมันไม่กลัวครับตอนนี้พี่ก็เหนื่อยแล้วครับอ้าวเสียบเข้าไป
เรียกว่าไม่ให้ทะเลดำนั้นออกลีลาลวดลายได้เลย ทีเดียวถึงตัว
ยังมีแข้งครับโต้สกัดคืนมาแต่ว่าถึงตัวอีกแล้วครับดีเซน้อยจับใน แล้วเสียบเข่า ทะเลดำเด้งตีครับแล้วก็กดแขนเอาไว้ครับ นี่ครับยังเก๋าอยู่
ก็พยายามใช้รูปมวยทรงมวยแหละครับ กระแทกหมัดซ้ายแม่เจอโอ้เสียบขวาครับอัดเข้ามุมครับแล้วมาอยู่เหลี่ยมนอก เนี่ยครับคือพลิกมาอยู่เหลี่ยมนอกแกก็ไม่ตีนะครับไล่ขาไว้ครับ จิ้มลำตัวไปครับ ดีเซน้อย ก็อยู่ที่ดีเซน้อยแหละครับคือเกมลักษณะเป็นแบบนี้อยู่ที่ดีเซน้อยครับ
ครับใจพี่หรือใจน้อง ถ้าใจน้องไม่กลัวใจพี่เนี่ยยุ่งเลยนะคุณป๋อง
หมดยกที่3ครับพักกันก่อน
กลับมาดูภาพช้าๆชัดๆนะครับ กับคมชัดลึกศึกมวยไทยครับ มวยเดินมวยพยายามมวยตั้งใจอยู่ที่น้ำเงินนะครับดีเซน้อยครับ ส่วนด้านของเจ้าทะเลดำเองก็พยายามตั้งรับจับทางนะครับตามสไตล์ของตัวเองอย่างที่พี่แก่ทรหัสบอก
ก็รู้เขารู้เราครับรบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งแล้วครับ เป็นเกมที่ต้อง สปีดแรงขึ้นแล้วครับยกต่อไปนี้เป็นยกที่4
ยก3นี่ถือว่าทำได้ดีครับเจ้าดีเซลน้อยเดินอัดเดินชน อาศัยความใหญ่ครับบดเข้าไป
นี่คือเป็นคู่มวยคุณภาพของช่องนาว26คมชัดลึกศึกมวยไทยถ่ายทอดสดให้เราได้ชมเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ครับ เราย้ำแล้วครับว่าเริ่มวันที่14เปิดเพิ่มอีก1วันครับคือวันเสาร์ครับช่องนาว26ถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินีเวลาเดียวกันครับ ยกที่4เอาลงอยู่ข้างบนแล้วครับ ทะเลดำเริ่มล้มแล้วอยู่ข้างล่าง
นี่ครับแม่ความใหญ่ของแกนี่ เอามาใช้ได้ดีแล้วครับวันนี้ งานนี้นี่ทะเลดำเหนื่อยครับถึงตัวอีกแล้วครับพยายามรัดล่างแล้วก็ดันเข้าเชือกครับทะเลดำ
เดินครับ ดีเซน้อยนี่ครับต่อยลำตัวไปก่อนแล้วก็แทงเข่าซ้ายตามครับ พยายามพลิกมาอยู่เหลี่ยมนอกอยู่เหลี่ยมนอกเจอเข่าขวาครับแทงขวา ใช้ความสดบดเข้าไปครับฟันศอกซ้ายแทงเข่าแทงเข่าแล้วก็ฟันศอกโอ้โหเสียบซ้ายมาทำได้ดีครับทะเลดำพยายามตัดล่างเจอเข่าซ้ายของดีเซลน้อย
สดบทเก๋าจริงๆเลยครับดีเซน้อย แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าได้ใจพี่น้องแฟนมวยทางนาว26แน่นอนนะน้องหนุ่ยคู่นี้
โอ้โหหมัดก็มีครับเข่าก็มาครับอ้าวยังไงครับต้านไหวไม่ไหวครับเจ้าทะเลดำเจอรุ่นน้องบุกหนักครับตอนนี้
เดินครับแข้งขวาของทะเลดำครับโอ้โหซ้ายแทงเข่าซ้ายครับดีเซลน้อย ตีเข่าขวาครับดีเซลน้อยครับ
ไม่ต้องถามแล้วก็ว่าทำไมช่องนาว26ถ่ายทอดสดยิ่งจัดยิ่งแรงก็มวยชกกันอย่างนี้เลยครับ ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมครับ โอ้โหดีเซน้อย บุกหนักครับยกนี้
โอ้โหแก เข่านี่แทงทั้งซ้ายและขวาครับแล้วก็ตีได้ทุกท่าครับอ้าวถึงตัวอีกแล้วครับโยนเข้าไป แล้วก็เสียบเข่าซ้ายครับ โอ้ยชุดใหญ่ๆครับ
โอ้โชคดีมากครับวันนี้ดีเซลน้อยขยับแข้งซ้ายของทะเลดำครับออกน้อยไปนิดนึงครับทะเลดำจริงๆแล้วอาวุธแกออกแล้วคมมากนะครับโดยเฉพาะการจังหวะวางแข้งขวาครับ
ร่างกายดีฮะทางด้านดีเซน้อยคิดได้ทำได้เลยฮะ ได้ดังใจเลยฮะ อยากเตะก็เตะยกขาเตะได้ครับ ฟิตซ้อมมาดีเยี่ยม ไม่มีท้อแท้ แล้วก็ไม่มีท้อถอยด้วย เกียร์หน้าอย่างเดียวเกียร์หลังเอาไว้ข้างล่างครับ
ตรงข้ามกับทะเลดำครับตอนนี้คิดได้แต่ ทำไม่ค่อยได้ครับอ้าวมีฮึดขึ้นมาอีก ไหมครับปลายยก เสียงเชียร์ยังพอมีครับ โอ้โดนหมัด อ้าวเดินต่อครับทะเลดำ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าดีเซลน้อย โอ้โหทำท่าหยุดไปช่วงปลายยกที่ 4ยุบช็อตให้คู่ต่อสู้เห็นไม่ได้ครับ
ยังมีเข่ายังมีเข่าครับทะเลทางด้านดีเซลน้อยครับ แข้งซ้ายของทะเลดำเตะติดบังครับ แข้งขวาได้ครับจังหวะนี้ โยนเข่าเข้าไปครับหมดยกที่ 4
กลับมาตามต่อครับคุณผู้ชมครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับประจำวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคม 2560 ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่นู่นแหละครับเสาร์ที่ 14 นะครับเราก็จะมีทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เวลาเดียวกันเนี่ยครับวันเสาร์ก็จากลุมพินีวันอาทิตย์ก็จากคมชัดลึกอตก.3 ครับ เมื่อสักครู่นี้ประมวลภาพยก 4 ให้ได้ชมกัน
ยังเหลืออีก1ยกครับ3นาที3นาทีนี่แหมต้องเป็นงานหนักของเจ้าทะเลดำแล้วครับเพราะว่า4ยกที่ผ่านมานี่ดีเซลน้อยนี่เดินอัดเดินชนครับ ทำท่าจะแผ่วครับทะเลดำ
2 ชั่วโมงครึ่งครับที่นี่อตก.3 นนทบุรีกับการติดตามชมการถ่ายทอดสดทางช่องนาว26 โอ้ที่3แล้วครับมุมแดงเป็นทะเลดำครับกระสังบุรีรัมย์น้ำเงินดีเซลน้อยครับ จากเมืองอุบลครับ
นี่ครับรวบเอาไว้เลยครับแล้วก็หักล้มลงไปครับแหมทำเหมือนง่ายครับตอนนี้ดีเซลน้อย ทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วครับ อ้าวมีฮึดขึ้นมาไหมครับทะเลดำ โอ้แต่เรี่ยวแรงนี่ แหมมันเหลือน้อยเต็มทีครับตอนนี้ ยังเดินครับทางด้านดีเซลน้อย นี่แหละครับมวยสดครับ วันนี้นี่โชว์เลยครับ
แม่พอนึกจะมาเดินบ้างก็ คู่ต่อสู้นี่ก็เห็นคู่ต่อสู้นี่ก็เห็นอาวุธหมดแล้วครับ ต่อยลำตัวยังพยายามอยู่ครับทะเลดำถ้าเกิดตราบใดที่ยังพยายามก็ยังมีความหวังครับก็อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆครั้งครับมวยที่มาพลิกเอายก5ของคมชัดลึกก็เยอะ
เป็นบทตั้งรับบ้างครับดีเซลน้อยฮะบุกมา4ยก มั่นใจในเกมแล้วก็ออกมาคุมบ้างครับ คู่ต่อสู้นั้นเปลี้ยไปหมดแล้วครับทะเลดำ มวยประเภทสื่อแปะครับ นี่ฮะโอ้โหโดนเตะ แหวกเรียกว่าเตะ ท่อนแขนเลยกระแทกไป กกหูเลยฮะ
นี่ครับแต่พอจะเข้ามาต่อยหมัดก็โดนรวบครับ แบบนี้ก็หมดสิทธิ์ครับเจ้าทะเลดำสารภาพครับ แหมหมดจริงๆครับวันนี้
น่าจำนะครับน่าจำชื่อนะครับ ดีเซลน้อยเกียรติชัชนันท์ครับ ต้องจำชื่อไว้เลยครับ เป็นมวยที่กล้าออกอาวุธเป็นมวยที่มีความพยายามครับความมุ่งมั่นสูงครับแล้วก็อาวุธครบเครื่อง
ครับอายุยังน้อยครับ มาชกที่นี่มาโชว์ผลงานไว้ที่นี่นี่เป็นครั้งที่2แล้วล่ะครับ วันนั้นที่มาชกกับคมเพชร ป่าลั่นกรุ๊ปนี่ก็ดุเดือดเลยนะคุณป๋อง
ครับ
แต่วันนี้มาเจอรุ่นพี่อย่างทะเลดำ ฝ่าด่านอีกด่านหนึ่งก่อนครับลุยทางสู่ยอดมวยแถวหน้าของบ้านพลเมืองดีต่อไป โดยทีมโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรอ้วนเมืองนนท์หนุ่มน้อย เมืองหาดใหญ่ครับ ต้องนำมาเจรไนสรรสร้างเป็นยอดมวยแถวหน้าต่อไป
ก็ขอให้ตั้งใจแหละครับน้องๆนักมวยทุกคนครับไม่ว่าจะมีโปรแกรมชกในช่วงนี้หรือนั่งชมอยู่หน้าจอนาว26ชกมวยมันต้องมีเป้าหมายครับ ชกมวยมันต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจครับ วางเป้าหมายเอาไว้แล้วพยายามเดินไปให้ถึงครับมันยากหน่อยครับการที่จะเป็นมวยเอกมวยดังค่าตัวหลายหมื่นค่าตัวเงินแสนมันยากหน่อยแต่คนอื่นเขาทำได้แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ครับขอให้ตั้งใจเท่านั้นแหละครับ
รอเสียงระฆังแล้วครับ คู่ที่3เรายังมีคู่เอกรออยู่ข้างหน้านะครับมวยเวทใหญ่ใน150กว่าครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวชมครับคู่เอกของเราในค่ำคืนวันนี้
กรรมการธินกรณพัทลุงนะครับรวบรวมคะแนน ทางล่าง3ท่านก็มีวรวิทย์เชื้อสุวรรณโรจนวัฒน์สมศรีกิจจาดวงดาวพารามครับไม่มีปัญหาครับชูมือไปที่ทางด้านของดีเซลน้อยเกียรติชัชนันท์นะครับ นักชกจากเดชอุดมอุบลราชธานีครับได้รับการชูมือพัก